ก็กราบสวัสดีนะผมอยู่กับผม บอสจาก JVX Studio หรือว่า JVX Studio นั่นเองครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะใน eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นกองหน้าที่เขาเรียกกันว่าเป็นน้องเอ็มบัปเป้หรือว่าประธานเป้ของเรานั่นเองนะครับผม จากลีกเอิงนะครับนี่ครับ สโมสรลิวนะครับผม ชื่อว่า โจนาธานเดวิสนักพากย์มันมันพูดอย่างนี้นะตอนผมเล่นนะ โจนาธานเดวิด เดวิด หรือว่าอ่านว่าดาวิด หรือว่าเดวิด ก็จะ ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าใคร ชอบเรียกไงก็เรียกได้นะผมนี่ครับ เป็นนักเตะวัยรุ่นอยู่นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นน้องของประธานเป้นะครับ ก็ไม่ใช่น้องจริงๆหรอกแต่ว่ารูปร่างแล้วก็ สไตล์การเล่น แล้วก็ฝีเท้าค่อนข้างจะเหมือนกันนะในเกมนะผมหมายถึงในเกมนะ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีร่าง Featured Player มาด้วยนะครับผมเป็นร่างที่ว่าเป็นกรอบสีน้ำเงินมาพร้อมกับฮาแลนด์ ร่างนอร์เวย์ครับ ตัวนี้มีอยู่ตัวนึงแต่ว่าผมไม่ได้แลกไว้นะผมจะไปซื้อ base ธรรมดาตัวธรรมดามา นี่ครับสโมสร ลิวแล้วจากลีกเอิงถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะผม ทีมชาติ แคนาดา โอเคแล้วผมมาดูกันครับผมส่วนสูงที่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถนัดคือเท้าขวานะครับผม เลเวลที่อัพเต็มก็อู้สามสิบเจ็ดเลเวลเลยทีเดียว เป็น Standard Card นะครับผม Playing Style เป็น Goal Poacher นะครับผม นี่ครับ ส่วนที่เขาถนัดน่าจะเป็น Position Game นะครับผม long ball ก็ หกสิบ หกสิบ ถ้าจะเล่นสไตล์อื่นก็อัพเพิ่มขึ้นอีกหน่อย Position Game ผมก็อัพน่าจะประมาณ สองแต้มหรือสามแต้มเนี่ยผมอัพผมอัพตันเก้าสิบเก้านะถ้าเป็นการ์ด standard ผมจะอัพตันเก้าสิบเก้าเลยนะ ถึงจะมันจะ ค่า overall มันจะไม่เยอะแต่ก็ อย่างน้อยมันก็แบกทีม play style ช่วยทีมได้นะครับตัวนี้ เอ ไอ Playing Style Amazing Run Speeding Bullet ก็แน่นอนอยู่แล้วครับขึ้นชื่อว่า เป็นระดับถึงน้องของประธานเป้นะครับ ต้องมีความเร็วอยู่แล้วครับผม Playing Style กองหน้าเป็น Goal Poacher นะครับผมเล่นได้ สามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้ แต่ว่าค่าพลังค่าพลังจะ drop ลงนะครับผม แต่ว่าที่เล่นได้ตามค่าสีม่วงนี่ก็คือจะมี กองหน้าหน้าต่ำแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม หรือว่าเล่น เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เล่น ซี เอ็ม เอฟ ได้นิดหน่อยกับปีกซ้ายปีกขวาได้นิดหน่อยนะครับผม จะไปยืนหน้าเป้าน่าจะแจ่มมากเลยนะครับผม ก็มีตั้งส่วนสูงตั้ง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด เอง โอเคครับผมเรามาดูค่าพลังต่างๆกันนะครับผม Offensive Awareness ก็คือ พลังของเกมรุกก็อยู่ที่ แปดสิบสาม ก็ เกณฑ์ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับผม ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะ Ball Control Dribbling Tight Possession ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมว่าการ ครองบอลยังไม่ ถือว่าดีมากนะครับยังอยู่ในแบบกลางๆหน่อย ไม่มีค่อนไปทางดีนะก็คืออยู่กลางๆหน่อยไม่ได้คล่องมากครับ แต่แต่เท่าที่ผมไปเล่นผมว่ามันมันก็โอเคนะมันมันไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมปิดนะครับ มันก็ไม่เล่นยากอะไรนะครับผม การจ่ายบอลก็หกสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด ส่งสั้นส่งยาวนี่ก็ ค่อนข้างที่จะส่งบอลไม่ดีเลยผมว่าแต่ว่ากองหน้านะเราไม่ได้เน้นส่งบอลเลยมาก ถามว่าพอส่งได้ไหมมันก็พอส่งได้นะจากที่ผมไปเล่นนะ มันก็ไม่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> finishing อยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับผมโอ้ยตัวนี้บอกเลยครับ ถึงจะเป็นนักเตะแค่สี่ดาว ถ้าขึ้นมาแปดเนี่ยถ้า finishing ขึ้นมาแปดสิบเอ็ดนี่ผมก็ว่ายิงมันก็ยิงเริ่มยิงคมนะครับ ขนาดปีกหรือว่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ หรือว่า ซี เอ็ม เอฟ ที่ว่าบางตัวอย่าง The Boy ก็ finishing เจ็ดสิบห้าเนี่ยผมว่ายิงอย่างคมเหมือนกันนะ ถ้าขึ้นมาแปดสิบนะภาคนี้นะครับภาค eFootball สองพันยี่สิบสามขึ้นมาหลักแปดสิบตัวสีเขียวนี่ก็ถือว่าเริ่มโอเคแล้ว แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแสดงว่าพอใช้ได้ Heading เจ็ดสิบสอง ลูกตั้งเตะเจ็ดสิบสองปั่นโค้งเจ็ดสิบ จากที่ผมไปเล่นนะปั่นโค้งนี่ เอาตามความรู้สึกผมนะผมว่าสัก เจ็ดสิบห้าน่าจะน่าจะกำลังดีนะปั่น น่าจะเริ่มเข้าเข้าโกพอดีจนตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ เจ็ดสิบห้าขึ้นนะเจ็ดสิบก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะเพราะผมเคยเล่นตอนนี้เนี่ย แบบว่าแบบหักแล้วก็ปั่นก็เข้าอยู่อยู่หน้าหน้าโกนะครับอยู่แบบจ้อๆนะครับ ถ้าอยู่นอกโกนี่ยังไงก็ไม่เข้าแล้วเจ็ดสิบนะครับขนาดแปดสิบยังเข้ายากอยู่เลย เจ็ดสิบนี่ต้องด้านหน้านะครับผม เกมรับอือหือ เป็นกองหน้าที่ ไม่ค่อยเน้นด้านเกมรับนะครับผม ก็อย่างว่านะขึ้นชื่อว่ากองหน้านะ <laughs> skill เอค่าพลังเกมรับก็ค่อนข้างที่ drop ออกไปเยอะนะครับ นี่ครับ speed ผมนี่ จะอัพแตกต่างจากแอปของ Data Blade นะครับผมของเขานี่จะมาเป็น speed จะไม่ขนาดนี้นะครับ speed อ่า speed จะประมาณแปดสิบห้าหรือแปดสิบหก speed ต้นนี่ก็จะประมาณสักแปดสิบเก้าหรือว่าแปดสิบแปดนะครับจะประมาณนี้แต่ว่าผม อัพต่างไงเราเล่นเราชอบเล่นอย่างนี้ผมคิดว่ากองหน้ามันต้องมีความเร็วไว้ก่อน ผมก็เลยอัพเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยจริงๆค่า overall ตัวนี้มันจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่นี่คือลม boost ด้วยนะครับแต่ว่าของผมผมทำไว้แค่ตันแค่เก้าสิบสามนะครับ ก็คือผมก็อัพออกมาแบกแนวมา นี่ก็เลยได้ speed ต้นเป็นเก้าสิบนะครับไปวิ่งฉีกวิ่งกระชากนะครับแล้วก็ speed speed ปลายแปดสิบเจ็ดนะครับผม kicking power เจ็ดสิบหกพลังกระโดดแปดสิบสองนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแปดสิบสองผมว่าเผลอๆเยอะกว่าเอ็มบัปเป้อีกนะครับเนี่ย ความแข็งแกร่งแปดสิบนี่ ตามแอป Data Blade นะครับ ความแข็งแกร่งที่ว่าอัพเต็มสุดแล้วมันจะอยู่เจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบแปดนี่แหละ แต่ผมคิดว่ามัน มันแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่พอสำหรับผมนะผมก็เลย มาเน้นนี่นะครับความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งแล้วก็พลังกระโดดเพิ่มขึ้นมาหน่อยมันก็เป็นความ ความแข็งแกร่งก็ขึ้นมาเป็นแปดสิบอันนี้ยังไม่รวม boost นะครับตัวเนี้ย แล้วก็ speed ต้นมาเก้าสิบแล้วก็พลังกระโดดมันก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับผม การ balance ทรงตัวก็ได้เพิ่มขึ้นจากที่ผมอัพแตกแบกแนวออกมาครับก็เป็นแปดสิบสาม stamina เจ็ดสิบแปด ถึงครึ่งหลังประมาณหกสิบห้านาที ประมาณนี้เผลอๆไม่ถึงถ้า เล่นแบบเคี่ยวๆมันหน่อย ก็ถึงยากอยู่ผมว่าการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมสามเต็มสี่นะครับผม Score is น้อย ก็ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าใช้นี่ก็มีความแม่นยำสูงนะครับผม ถ้าผมแปลผิดผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ฟอร์มอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับผม ฟอร์มสม่ำเสมอนะครับ ต้านทานความบาดเจ็บก็อยู่กลางๆนะครับผม อืม มาดู skill มี Season Five Double Touch Curve Tone Cut and Burn Heel Trick ก็คือ skill ตอกส้นมีนะครับ First Time Shot จบสกอร์ ท่าจบสกอร์ท่าเดียว One Touch Pass นี่แหละ skill ที่ผมชอบก็คือนี่ครับ Outside Curler ก็คือ skill ปั่นก้อยหรือ skill ปั่นโค้งนั่นแหละครับ เพราะว่ามันมีนะครับตอนที่เราเลี้ยงไปกองหน้าไปบางทีบอลมันอาจจะมาจากฝั่งขวาก็ได้เราต้องใช้เท้าซ้าย ผมจะชอบผมจะชอบหักแล้วให้มันปั่นก้อยเข้ามันจะเข้าปุ๊บเลยมือประตูจะรับไม่ได้นะครับนี่มันเป็น trick ในการใช้งานนะครับของคนที่มี อ่า outside curler ก็คือเท้าข้างที่ไม่ถนัดมันจะปั่นก้อยให้นะครับถ้ามี skill นี้ถ้าคนไม่มีมันก็จะปั่นซ้ายให้ เข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ว่าความแม่นยำในการใช้เท้าซ้ายสูงหรือเปล่านี่ครับ skill ยิงจุดโทษแล้วก็ game making chip skill เรียก ฟาวล์นะในสำหรับกองหน้านี่ skill ยิงนี่ มีแค่นี้ก็โอเคแล้วผมว่าตั้งแต่มี first time shot นี่ก็โอเคแล้วสำหรับผม การยิงตัวนี้นี่ก็ ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่มี rising shot ไอ้พวก long right curler long right shooting นี่ยังไม่มีนะครับยังไม่เน้นมาก ตัวนี้เป็นอารมณ์เหมือนตัวได้บอลมาแล้วก็ จบเร็วๆครับ วิ่งชากชากชากแล้วก็ยิงเลย มี first time shot จบสกอร์ จบสกอร์ด้วยครั้งแรกนี่ก็สบายๆแล้วผมว่าจบสกอร์ท่ายากๆแต่ว่ามีไม่มี fighting spirit นะครับผม เรียกได้ว่าจากที่ผมเล่นมานี่ก็ <coughs> ส่วนตัวนะผมว่าผมชอบนะ ไม่ใช่อะไรแล้วผมไม่มีเอ็มบัปเป้ ผมขายเอ็มบัปเป้ไปอัพตัวอื่นไงไปซื้อตัวอื่น เพราะผมเล่นยังไงมันก็ไม่เข้ามือผมสักทีผมก็ไม่รู้เป็นไรผมชอบเอาเอ็มบัปเป้มาเล่นเป็นหน้าเป้า เล่นเป็นหน้าเป้า ก็ไม่เข้ามือเท่ากับผมเอาเอ็มบัปเป้มาเล่นเป็นปีกซ้าย เอ้ยผมก็งงผมก็เลยขายทิ้งเลยเพราะปีกซ้ายผมเยอะเหลือเกินแล้ว แล้วผมก็ไปซื้อตัวนี้มาผมไปเจอในที่เขารีวิวมา ใน Facebook ในเพจหรือว่าในกลุ่มต่างๆเราเล่นดูโอ้ เล่นเข้ามือกว่าเอ็มบัปเป้เลยผมเล่นตัวนี้ ถึงการ การครองบอล finishing finishing เอ็มบัปเป้ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด นะครับ finishing อันนี้คือร่าง feature player นะ ไม่น่าถึง เก้าสิบ นะแต่ว่าถ้ารวม boost อาจจะถึงนะเอ็มบัปเป้ แต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ดีกว่าเอ็มบัปเป้ก็คือการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะผมว่า สูงเท่ากันแต่ว่ามี skill ปั่นก้อยนั่นเองผมชอบมากเลย skill ปั่นก้อยนี่มันเท่อะยิงแบบไซส์ก้อยอะโค้งเข้า ผมชอบมากเลยแต่ว่า skill ยิงต่างๆก็เหมือนเอ็มบัปเป้เลยนะครับ แต่ก็จะน้อยกว่าเอ็มบัปเป้สักหน่อย แล้วก็ speed ต้นเอ็มบัปเป้นี่จะอยู่ ประมาณ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด ถ้ารวม boost แล้วก็น่าจะประมาณ เก้าสิบสอง แล้วก็ speed ปลายเอ็มบัปเป้นี่จะอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ นะครับผม เอ็มบัปเป้ speed ต้นนี่จะไม่ค่อยโหดมากเหมือนกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแต่ว่า speed ปลายนี่ก็ เท่าๆกันนะ แต่ว่าความไม่ จบสกอร์นี่จะดีกว่าวินิซิอุสนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวราคาถูกนะครับผมก็ ไม่ได้แพงอะไรมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ว่าผมอัพดูไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ราคามันก่อน ว่าตัวเมื่อกี้นี้มัน ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะผม ไม่แพงนะไม่แพงผมว่าไม่แพงมาก นี่ครับจาก สโมสร ลิวหรือว่าลีดหรือว่าลิว นี่ครับ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนี่ครับ โจนาธานเดวิด นี่ครับถนัดเป็นเท้าขวานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่ว่าผมเอาไปใช้งานให้ดูนะผมไอตัวนี้มันหาช่องเก่งครับ เอ ไอ มันมันโกงแปลกๆครับเหมือนอารมณ์เหมือนนูเยสนะครับ ค่าพลังไม่ได้เยอะนะครับนูเยสร่าง standard ธรรมดาของการ์ดประมาณปียี่สิบสองตอนนั้นสามดาวนะ ก็มันหาช่องดีนะเออมันก็เปลกนะ เนี่ยไอ Offensive Awareness เกมบุกมันก็ไม่ได้เก้าสิบเหมือนโรนัลโดนะโรนัลโดเนี่ยมันเก้าสิบนิดๆเก้าสิบ กลางๆนะอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่ามันมันหาช่องดีนะโรนัลโดเพราะว่า Awareness นี่มันเยอะ แต่ว่าไอ้ตอนนี้มันก็แปดสิบเองผมว่ามันอารมณ์เหมือนเท่ากับพวกปีกกับพวกเวนิซิอุสอะ ปีกนี่มันจะเกมลุกมันจะไม่เยอะเท่ากับกองหน้านะครับ ตัว เอ ไอ มันมันเก่งนะผมว่าตัวนี้ ไม่ธรรมดานะ อืมอันนี้มัน ตัวใหม่นี่โอ้มันอัพ มันเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยก็ลองไปหาเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิป ให้ดูนะครับผมว่าการที่ผมเอาไปใช้งานมันเป็นยังไงนะครับผมโดยรวมแล้วก็กลางๆนะแต่ว่า เอ ไอ มันฉลาดนะครับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียว ผมเล่นตัวนี้ไต่ขึ้นจนขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมอันดับที่เจ็ดพันกว่าของโลกนะ ตอนนี้เนี่ยเล่นแต่ว่าผมเล่นเป็น position game ไง เดี๋ยวผมยังไม่ลองเล่น Quick Counter เลยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม แค่นี้ก็สาดบอลยาวมาเลยครับผมดูครับจังหวะโมงนี่โมงชนะกองหลังนะครับผม
Bela leitura de jogo.
ไปแล้ว
Excelente posicionamento.
กองหลังตัวเมื่อกี้นี่พลังกระโดดน่าจะประมาณเก้าสิบหกนะครับ ไม่ใช่ พลังกระโดดน่าจะแปดสิบห้าสิบ
Recebeu o passe.
เก้าสิบกว่าแปดสิบแปดสิบ ห้ามั้งครับลอมบูทเลยแล้วได้
Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível.
เก้าสิบเนี่ยมั้งครับตอนนี้ ยังโดดชนะครับเมื่อกี้ดูจังหวะนี้แทง นี้มาแทง
Boa bola, pode dar.
ไป
Vem a batida. Cara, que bola.
เดวิดเตะโอ้โหแม่นเสาซะเลยเห็นไหมจังหวะเมื่อกี้นี่มันวิ่งมันออกตัวค่อนข้างที่จะเร็วนะครับกับ
O Depou.
speed เก้าสิบนะครับผม
Pedri.
นี่ครับแทงมาเดวิดวิ่งวิ่งไปวิ่งโอ้โหโดนอัดอย่างกับแซนด์วิชเมื่อกี้
David.
อ้าวแต่ส่งมาเนม่ายกขวาปั่นโค้ง
Neymar. Neymar. Defendeu. Vem jogando muito bem mesmo.
ยานโอบักนะครับผม ค่อนข้างที่จะแม่นเนี่ยนะโอบักมาดูจังหวะนี้ครับผม
Recebeu em boa posição.
บอลไปดิบอลไปดิ
Está de frente.
เปิดมาโอ้
Mandou o chute.
ยโดนนะครับ คาริมเบนเซม่านะครับผม
Golaço. E está funcionando muito bem.
เนี่ยมาตั้งเกมเราสวนต่อนะครับผม
Mas já não tem nem vinte minutos de jogo, já está perdendo assim a partida.
เราจะเอาคืนให้ได้ครับ ตอนนี้เรานำหนึ่ง ศูนย์ แทงมาเนม่า
Que fase!
จ่ายลงไป ติด
É hora de pisar na bola e arrumar a casa.
อาราบานะครับผม
O David
speed ในการกระชากนะครับผม เมส ซี่
tentou o drible, mas foi desarmado.
ไอชูอาเมนดี้แทงไว้ติดอีกแล้ว
Boa bola, pode dar certo.
ติดไอชูอาเมนดี้ เดปอเปิดมาเอาปริกาโน
O Upamecano,
แทงเบิ้ลเดปอนี่ครับ
ele mandou a bola para frente.
skill one touch pass นะครับผมคือ ส่งบอลจังหวะเดียวนะครับผมนี่โอ้เปิดมา
Cruzamento, subiu!
โมงเข้านะครับผมนะครับ กระโดดไม่ได้สูงมากนะครับผม
Para aliviar o coração da galera.
พลังกระโดดไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเหลี่ยมใน เอ ไอ ของมันมันฉลาดครับแล้วก็มันไม่ได้มี skill
Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro.
heading ไม่มีนะ skill โหม่งไม่มีสัก skill แต่ว่า โหม่งได้นะครับ
Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol.
นี่ ก็พอโหม่งได้นะครับผม ก็ถือว่ายังครบครบอยู่ยังครบเครื่องอยู่
E empataram.
นี่เราดูตอนนี้เรานำไปแล้วไม่ใช่เราเสมอไปแล้วหนึ่งหนึ่งครับดูจังหวะสวนขับคาบาคาว
Valverde recebeu em condições de avançar.
เปิดโค้งโค้งโมงมาเบนซิม่าไม่ได้โมงไปติดเมนดี้เมนดี้เคลียร์ไม่เคลียร์เข้าวาวิดี้
Vinícius Júnior. Valverde tenta novamente.
เปิดมาเบนเซม่าอือหือน้องเอ๋ยก็เอาไม่ไหวนะครับจังหวะนี้
Gol!
นี่เป็นจังหวะเล่นพลาดของผม เองนะที่ว่าที่ว่าไม่กดให้กองหลังออกเคลียร์ออกนะผม
E eles recuperam a liderança. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol.
ดูดีกลมมา เลย
Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar.
มาไปดียก
Arremesso lateral.
ดูเราจะมาเราเอาคืนครับส่งมาชอเมนี่แทงให้เดอปอ เปิ้ลไปโจนาธานเดวิด
David.
ส่งไซก้อยโอ้ โหไม่มี skill ส่งยังเปิดไซก้อย
Este é Neymar.
ให้เนม่าเนม่าหักขวาเปิดอือหื
Neymar! Que defesa de
อ ปั่นโค้งๆเนม่า
Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol.
แทงไป เบิ้ล หนึ่งที
A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar.
เดอะบอ ยแทง ติดเมนดี้
O Koundé roubou a bola na hora certa.
เราโดน นำสองหนึ่งครับเห็นไหมว่า มัน
O cara não conseguiu decidir o que fazer com a bola.
เอ ไอ มัน ค่อนเก่งดูจังหวะนี้ครับ แทงมาครับ
Segurou demais e acabou perdendo.
วิ่ง วิ่งชนะเอเมริโต
Tem chutou!
หักด้วยโอ้โหเมื่อกี้เท้าซ้ายนะครับ
Gol! Pra pôr mais fogo no jogo!
เห็นนะครับเดี๋ยวผมเลื่อน ให้ดูอีกรอบไหมเนี่ย แทงมาวิ่งเบียดกับ ไอ
Isso é que é tempo de bola.
เอเดมิลิเตาครับชื่ออะไรกองหลัง
Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa.
มาดริดนะครับเบียดกัน มาเลยครับเมื่อกี้ แบบ